สวัสดีค่ะ พบกับ channel กลอนคำคมโดยสายน้ำ EP ที่ 2 กลอนสอนใจ แต่งโดยสายน้ำ เชิญรับชมได้เลยค่ะ คนเก่ง แม้นแม่ทัพสุดเก่งกล้าหาใครสู้ ที่ยังอยู่เพราะกองทัพนับเรือนแสน หากวันใดเหล่าทหารเกิดขาดแคลน ศัตรูแค้นย่อมมีชัยในข้ามคืน คติสอนใจ ถึงจะเก่งเพียงใดก็ไม่สามารถทำงานใหญ่ให้สำเร็จได้ด้วยคนเพียงคนเดียว หน้าที่ให้เกียรติ ยามพระจันทร์เต็มดวงช่วงเจิดจ้า ไร้ดาราส่องแสงแข่งจันทร์ฉาย ยามอาทิตย์ส่องแสงมาแต่ไกล พระจันทร์ไซร้ไม่เปล่งแสงแข่งตะวัน คติสอนใจ การรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องทำ ในขณะเดียวกันก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเสมอ ความรัก เริ่มมีรักให้สัญญาว่ารักแท้ อยู่จนแก่จะดูแลไม่ห่างเหิน คำสัญญาไร้คุณค่าเขาทำเมิน ต้องเผชิญคำว่ารักไร้นิรันดร์ คติสอนใจ จงจำไว้ ไม่มีคำว่านิรันดรสำหรับความรัก สัจธรรม สัจธรรมเกิดดับสลับเปลี่ยน คอยหมุนเวียนกี่ภพชาติมิอาจรู้ มองให้ลึกแล้วปล่อยวางตัวเองดู วันนี้อยู่พรุ่งนี้ดับหลับนิรันดร์ คติสอนใจ เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ใจคน ถึงน้ำขุ่นมีตะกอนนอนก้นแก้ว ไม่ใช้แล้วล้างแก้วได้ไม่มีเสีย แต่ใจคนฝุ่นตะกอนเกินจะเคลียร์ สุดละเหี่ยไร้ทางแก้แม้สันดาน คติสอนใจ ใจของคนยากมากที่จะขัดเกลา จนบางครั้งเรียกว่าสันดาน ฝังใจ ใช้ดินสอเขียนกระดาษพลาดลบง่าย หารู้ไม่ทิ้งรอยเก่าเป็นเงาไว้ ถ้าคุณเผลอไปทำร้ายจิตใจใคร รอยนั้นไซร้ไม่ลบเลือนเหมือนกันเอย คติสอนใจ การกระทำที่ทำร้ายจิตใจคนอื่น ไม่มีทางที่จะลบออกจากใจเขาได้ ความโกรธ ความโกรธแค้นขุ่นเคืองอยู่ในอก เหมือนนรกเกาะกินให้สิ้นหวัง สะสมนานใจจะเริ่มหมดพลัง มันคอยสั่งให้จิตจมทุกข์ตรมเอง คติสอนใจ การผูกใจเจ็บโกรธคนอื่น คนที่ทุกข์แสนสาหัส คือตัวเราเอง ครอบครัว คนอื่นทุ่มใจให้ คอยใส่ใจและห่วงหา ครอบครัวแค่ผ่านมา ไม่เห็นค่าว่าไม่ดี เจ็บป่วยไม่รู้สึก ยังคงนึกไม่เผาผี สุดท้ายม้วยชีวี คนเผาผีคือครอบครัว คติสอนใจ ครอบครัวคือคนที่ดูแลเราจนวินาทีสุดท้าย ฉะนั้นตอนที่มีชีวิตอยู่ ควรดูแลเอาใจใส่ครอบครัวเป็นอย่างดี คำพูดดี คำพูดดีมีเกียรติน่ายกย่อง คนหันมองอยากคบหาน่าปราศรัย ได้พบเจอเพียงครั้งเดียวยังถูกใจ ฝึกฝนไว้เป็นนิสัยให้แก่ตัว คติสอนใจ การใช้คำพูดที่สุภาพจนติดเป็นนิสัยส่วนตัว มักจะได้รับคำชื่นชม และมิตรภาพที่จริงใจตอบกลับมาเช่นกัน คำพูดร้าย คำประชดส่อเสียดน่าอึดอัด บ่งชี้ชัดในสันดานพาลปวดหัว แสดงออกเป็นประจำยิ่งน่ากลัว จะดูชั่วไร้คนคบจบที่อาย คติสอนใจ การใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ ทั้งส่อเสียด ประชดประชัน ไม่ให้เกียรติคนอื่น จนติดเป็นนิสัย ย่อมไม่มีใครอยากคบหาด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ชมผลงานของช่องกลอนคำคมโดยสายน้ำ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ